ปลาจะได้ไม่ได้ยังไม่รู้ แต่ขอให้ได้ออกหมาย <laughs> โอ้ อากาศร้อน อากาศร้อน ลมก็ไม่ค่อยมีเลยวันนี้
ปลาเล็ก
เฮ้ย ปลาใหญ่ดิ เล็กที่ไหน
ใหญ่แล้ว โอ้โห
มันผอมไปหน่อย
ผอมหน่อย เดี๋ยวปล่อยเลย ปล่อยเลยนะ ไปแล้ว โอ้ มีแรงอยู่อ่ะ
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว มีแรงอยู่นะ
มาหาตกปลาเลย มาหาเก็บกระถิน ปลายังไม่ได้เลย เฮ้ย ไม่ใช่กระถินนี่ อะไรอ่ะ
เอาสะเดา กัดให้เมียผม
เก็บ ไม่ใช่กัด
เก็บให้เมียผม สวยๆ เลยนี่
มีแตนเปล่า โอ้ ยอดสวยๆ เลย เก็บให้เมีย
โอ้โห
เก็บให้เมีย เก็บให้ลูก เก็บให้แม่อะ
เก็บให้แม่ เยอะๆ เลยนะ เยอะเลย
ปลาไม่เอาแล้ว เอาแต่สะเดาแล้ว เอาให้เต็มเนี่ย เออ
โอ้โห
โอ้ เต็มยัง
เต็ม
นี่
โดนไปเลย
นี่มันผุอยู่เลย <laughs> เดี๋ยวไม่ได้กินเลย โอ้ ได้ปลาเต็มเลย เยอะมาก เยอะมาก
ประมาณ 10 โลอ่ะ
ให้ปลาเรา เยอะไหม โอ้ โอ้ มองแทบไม่เห็น เฮ้ย ไปล้างก่อนไหม
ล้างก่อน អាពេលឃ្លានឆ្ងាញ់ហ៎បង មានមួយថ្ងៃអត់មានបាយហ៎នេះ
អញមានអត់បាយថ្ងៃមកប្រឹងបដិវ៉ាន់ហ៎ ចានមកផងណាមួយអាឡៃធ្វើរៀបព្រឹកមិញទៅរៀបដូរជើងធូបដូរអីហ្នឹង
បាទ។